สวีดัสสวัสดีครับทุกคนผมดีนนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่ MV เพลงใหม่ของลิซ่านะครับผมได้ปล่อยแล้วนะครับเพิ่งปล่อยไปเมื่อประมาณ 18 นาทีที่แล้วทุกคน ตอนนี้นะครับยอดวิวอยู่ที่ 5.1 ล้านทุกคน โอ้โห บอกเลย เยอะมาก โอเคนะครับ ก่อนจะไปดูนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับทุกคน ไปเราไปดูกันเลย โอ้โห เป็นแนวแบบขาวดำปะ ก็มีแบบสีมา แจมๆหน่อยๆ โอ้โห ทุกคนลุก ลุกจริงนะเนี่ย โอ้โห ชุดสวยมาก แต่ละชุด มอไซค์นั่นไง โอ้ ลาลิสลามิลาใช่ไหม โอ้ ตำรวจเหรอ เท่มาก ถ่ายแบบ หลายที่มากอะหลายชุดมาก เท่อะ อันนี้แบบมันมีผมยาวหน่อยๆนะ โอ้โห นี่สวยนี่สวยสีสวยมาก LALASA โห และแบบ lalisa lalisa เนาะ
Catch me if you can. Lalisa, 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 Lalisa. Say Lalisa, love me, Lalisa, love me. Call me Lalisa, love me, Lalisa, love me. Oh,
ลาลิซาลามิลา lalisa โอเคทุกคนจบแล้วนะครับต้องบอกว่าสุดมาก MV นี้เดี๋ยวผมลองแบบดูทีละฉากนะทีละซีนดีกว่าก็คือแบบซีนแรกทุกคนที่เปิดมา เห็นปะคือมันจะเป็นแบบแนวขาวดำก่อนแล้วก็ค่อยมาตัดเข้าเป็นซีนแบบ ชุดสีปะเดี๋ยว จะมีแบบสีเหลื่อมๆเข้ามาอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ย สวยมากแบบสีสวยมากทุกคน ก็คือชุดแบบเหมือนชุดคนละชุดนะเนี่ยเห็นปะจะเป็นชุดแนวแบบเท่ๆชุดหนึ่งแล้วก็ชุดแบบชุดเดทยาวเนี่ยชุดหนึ่ง อย่างสุด สีสวยมากทุกคน MV เนี่ยบอกเลย นี่แล้วก็เริ่มเปิดเข้าเพลง ผมว่าเพลงโอเคนะเพลงดีเลยนะแบบแนวจังหวะเงี้ยมันๆอ่ะ ดูเหมือนแบบบอก คือแบบคำว่า lalisa lalisa เนี่ยเยอะมากผมไม่รู้ผมพูดถูกป่ะนะทุกคนขอโทษนะใครรู้ว่าอ่านว่า lalisa หรือ lalisa ก็บอกมาในคอมเมนต์ได้นะครับผม แต่ต้องบอกว่าสวยมาก MV เนี้ย ก็คืออ่ะดูไปเรื่อยๆก็มีอันหนึ่งอันนี้จะแบบเหมือนมีมืออ่ะใช่ไหม อ่ะนี่ ชอบมากอ่ะเมื่อกี้ เหมือนแบบมีมือ แกชอบมากทุกคน แล้วนี่เป็นอีกชุดหนึ่งละเปลี่ยนเป็นชุดแบบ แนวแบบสเวตเตอร์ป่ะชุดหนาวชุดกันหนาวอย่างเงี้ย แล้วก็มอไซค์อย่างเท่ นี่ เท่มาก ก็มีเป็นชุดแบบชุดตำรวจ ไม่ใช่ตำรวจดิสายสืบนักสืบประมาณนี้ป่ะเนี่ย อันเนี้ยสุด เท่อะชอบอะ แล้วไปดูต่อ แล้วก็มีไปเปลี่ยนที่ไปที่แบบแถวคล้ายทะเลทรายป่ะทุกคนนี่ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งแล้วเนี่ยชุดขี่ ATV ชุดหนึ่งก็ชุด ตรงนี้อีกชุดหนึ่งสีแดง โอ้แบล็คพิงค์ต้องบอกเลยว่าจัดเต็มมากเรื่องชุด สุดจริง โอเคแล้วก็มีอันเนี้ยชอบเลยว้าวเลย ผมชอบแบบสีแบบสีสดใสแบบเนี้ย มันสวยอะ โอ้โห สวยมาก สมการรอคอยทุกคน บอกเลยว่าสมการรอคอย แล้วก็นี่ตอนแรปตอนแรปจะเป็นแนวแบบเหมือนแบบอินเดียป่ะพวกนี้ผมไม่รู้นะ แบบว่าเพลงแบบแนวอินเดียแบบเข้ามานะ เดี๋ยวเรามาฟังหน่อย
You cannot see me 어떻게 하는지 다 보여줘도 태국에서 한국 거쳐 여기까지 went for the throat.
เนี่ย
Being the greatest of all time in fantasy.
สุดยอดมาก ก็เหมือนน่าจะชุดเราก็มีชุดตอนเต้นตอนสุดท้ายตรงเป็นหน้าโลโก้ชื่อของ lalisa นะ
Love me, Lalisa, love me. Call me Lalisa, love me, Lalisa, love me.
ลาลิซาลามิลา ลองถูกป่ะ
알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고 The loudest in the room. Just say Lalisa, love me, Lalisa.
สุดมากก็ผมบอกเลยว่าผมชอบสวยเลยแบบว่า MV ทุกอย่างเพลงเพิงแบบใช้ได้ตอนนี้เดี๋ยวผมลอง reset ยอดวิวนะทุกคนเมื่อกี้ผมบอกไปเท่าไหร่5.1 ล้านใช่ไหมอ่ะ reset นะ6.2 ล้านโอ้โหบอกเลย จบวันนี้น่าจะมีสัก20-30อ่ะไม่รู้อาจจะเกินนะนี่ผมไม่รู้นะ ใครที่ยังไม่ดูก็อย่าลืมไปช่วยกันดันยอดวิวนะครับของเพลง lalisa นะครับในเฟซใน YouTube นะครับทุกคน โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ หรือว่าผมพูดผิดอะไรประการใดไปก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้เสียงอาจจะแบบเพิ่งตื่นนิดนึงนะ ก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์กันเยอะๆนะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ